ที่มี stand แรงดันแค่ static head นะครับ มันจะลักษณะว่าดึงน้ำไปเจิ่งๆไว้ข้างบนยังไม่ไหล เห็นภาพไหมแค่เจิ่งๆยังไม่ไหล เพราะว่ามันยังชนะ friction head ไม่ได้ มันแค่เอาไปได้แค่เจิ่ง พอชนะ friction head ได้นะครับ น้ำก็จะเริ่มไหล แต่ไหลยังไม่แรงนะ ถ้าเราไปติดสปริงเกอร์ สปริงเกอร์มันก็อาจจะอาจจะฉีดออกข้างๆ แต่ไม่ยอมหมุนนะนึกภาพออกไหมเราเลยต้องใส่ pressure head สุดท้ายเข้าไปเพื่อให้หัวมันหมุน
อืม
สามอย่างรวมกันนี่คือแรงดันรวม เห็นภาพไหมโอเค มาดูทีละส่วนนะครับ ส่วนแรก static head เล่าไปแล้วเนาะ คือระยะจากผิวน้ำจนถึงแปรงนะครับ ในตัวอย่างนี้คือ ห้า เมตร ดังนั้น static head ของเราคือ ห้าเมตร
ห้าเมตร
ไม่ใช่ระยะนะครับ คือแรงดันเนาะ อันนี้คือแรงดันเนาะ
อืม
แรงดัน สิบ เมตร เท่ากับ หนึ่ง บาร์ อันนี้แรงแรงดันนี้จึงเท่ากับ ศูนย์จุดห้า บาร์นะ ถ้าจะแปลงเนาะ ถ้าจะแปลงหน่วย
อืม
ถัดมา friction head อันนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่ยากที่สุด
อืม
อ่ะ นี่
โอ้โห ถูก
สู้ไหมไหวไหมนั่งเรียนกันเป็นวันนะอันเนี้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไร ไม่เอาเนาะ
ครับผม
ข้ามมันไป มีง่ายกว่านั้น
โอ้โห
ตารางนี้เคยเห็นไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเห็นเนาะ โอเค ตารางนี้นะครับ คือตารางของบริษัทท่อน้ำไทยนะครับ เขาทำเอาไว้ให้
อ๋อ
เอาไว้ดูว่าแรงดันตกที่เกิดขึ้นในท่อต่างๆ มันเท่าไหร่ วิธีการใช้นะครับ ในแกนนอนคือเขียนว่า quantity เนาะ หมายถึงอัตราปริมาณน้ำครับที่จะไหล หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
อืม
เราออกแบบมาเมื่อกี้นี้ สิบเจ็ดจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมระบบเรา
นี่เต็มยัง
นี่ครับ ก็ขีด สิบเอ็ดจุดห้า มาไว้ตรงนี้ ถัดมาทางซ้ายมือนะครับ จะเขียนว่า head loss คือแรงดันตก friction head head loss มันมีมันมีคำเรียกหลายอันแต่คล้ายๆกัน คือแรงดันที่มันเกิดจากแรงเสียดทานนี่แหละ แรงดันตกในหน่วยแรงดันเมตร ต่อความยาวท่อ หนึ่งร้อย เมตร ย้ำเนาะ ในหน่วยเมตรต่อความยาวท่อ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ส่วนไอ้เส้นเส้นสีชมพูชมพูนี่ดูนะครับ อันแรก อันนี้คือขนาดท่อเนาะ แต่ละเส้นเนี่ย แต่ละเส้นเนี่ยคือขนาดท่อ หนึ่งนิ้ว หนึ่ง หนึ่งทับสี่ หนึ่ง หนึ่งทับสอง สองนิ้ว ท่อส่งที่เราดูกันคือ สองนิ้วครึ่งเนาะ อ่า คือท่อคือเส้นนี้นะครับ วิธีใช้นะครับ เรา สิบเจ็ดจุดห้า ขีดขึ้นไปด้านบน เจอท่อแล้วขีดมาทางซ้ายมือ อ่านค่าได้ประมาณ สองจุดสาม เนาะ สองจุดสาม นี้คือแรงดันตกที่เกิดขึ้น ในท่อ หนึ่งร้อย เมตร แต่ท่อเรา หนึ่งร้อย เมตรไหม
ไม่
เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ป่ะ ต้องเอามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์นี่แปลว่าอะไรผมก็ยังไม่เข้าใจนะ แต่ง่ายๆคือเนี่ยเอาหนึ่งร้อยแปดสิบคูณ สองจุดสาม หารร้อยนะครับ ได้ สี่จุดหนึ่งสี่ เมตร สี่จุดหนึ่งสี่ เมตร คือค่าแรงดันเนาะ ไม่ใช่ระยะนะครับ ค่าแรงดันนะครับ
ดัน
เออค่าแรงดันเนาะ ย้ำเนาะ บางทีมันจะสับสนนิดนึง เมตรนี้ เมตรนี้ คนละอัน คนละเมตรนะครับ นี่คือค่าแรงดัน อันนี้คือความยาวนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราผมอันนี้คือผมใช้ท่อสองนิ้วครึ่งตามที่เราดูมาเนาะ ถ้าผมอยากขยับขนาดท่อล่ะ ผมอยากเปลี่ยนขนาดท่อมาให้ เล็กลงไอ้ใหญ่ขึ้น เปลี่ยนจากสองนิ้วครึ่งเป็น สามนิ้วเนาะสามนิ้วตรงนี้ นั่นแปลว่า สิบเจ็ดจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ ขีดขึ้นมาข้างบน เจอสามนิ้วตรงนี้ใช่ไหม ลากไปทางซ้ายมือ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งนิดๆเนาะ หนึ่งจุดสองแล้วกัน ใช่ไหม คำนวณก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งจุดสอง หารร้อยเท่าไหร่ครับ กดให้หน่อย เท่าไหร่กดให้หน่อย กดให้หน่อย กดให้หน่อย ดีไม่มีในสไลด์
สองจุดหนึ่งหก
เท่าไหร่ครับ
สองจุดหนึ่งหก
สองจุดหนึ่งหกใช่ไหม ทีนี้ผมอยากลดขนาดท่อบ้างผมทะลึ่งลดขนาดท่อ เปลี่ยนมาเป็นสองนิ้วนะครับ ก็ลากขึ้นมาจนถึงเส้นสองนิ้วนะครับ เสร็จแล้วลากมาทางซ้ายมือ ได้เลข ห้าจุด
จากตรงเส้นรถเลยเหรอ
เท่าไหร่
เขาเจอ
ห้าจุด
สามวันเลย สามวันเลยเหรอ
ห้าจุดห้า ลองคำนวณใหม่อีกทีครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ
เป็นยัง
คูณ ห้า จุดห้า หารร้อยเท่าไหร่ครับ เก้าจุดเก้า สังเกตไหม ท่อเล็กลง แรงดันตกมันเยอะขึ้น ท่อใหญ่ขึ้น แรงดันตกมันลดลง นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าอย่าไปลดขนาดท่อ เพราะว่าแรงดันตกมันจะเยอะขึ้น แล้วเราต้องมีปั๊มใหญ่ขึ้นในการดันมัน นี่อันหนึ่งที่จะต้องย้ำว่าอย่าลดขนาดท่อเล่นนะ เราจะชอบคิดว่าลดขนาดท่อแล้วน้ำมันจะไปไกลขึ้นไหมเราเรียนมาสองเรื่องไม่ใช่เลยนะทั้งคู่เลยนะ ห้ามลดนะโอเคนะ ตารางนี้ใช้ยากไหม ไม่ยากไม่ยาก แต่มีง่ายกว่านั้นให้ใช้ วิศวกะเนาะ วิศวกะนะครับ จำตารางนี้ได้เนาะมันจะมีช่องสุดท้ายอีกช่องหนึ่ง บางทีเรา ไม่สะดวกมานั่งดูตารางครับ วิธีใช้คือท่อหนึ่งนิ้วนะครับหรือ สามสิบสอง มิลเนี่ยจะเกิดแรงดันตกในท่อ สูงสุดประมาณ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์นะ ท่อที่เราใช้คือ สองจุดห้า ใช่ไหมเจ็ดสิบห้า มิล เกิดแรงดันตกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณสามหารร้อยได้ ห้าจุดศูนย์ วิธีง่ายกว่าไหม ง่ายกว่านะแต่แม่นยำไม่เท่าวิธีนี้นะ ไอ้อันนี้ที่วิธีเนี้ยวิธีแม่นยำสุดคือคำนวณ ลองลงมาใช้กราฟ ลองลงมาใช้ตาราง แล้วแต่เลือกวิธีไหน ใครจะไปทำอาชีพเป็นอาชีพ อาจจะปริ้นกระดาษอันนี้เก็บไว้ในกระเป๋าหยิบมาดูได้คิดเลขเร็วๆได้ แต่ถ้าฉันจะไปทำหลังบ้านตัวเองใช้ใช้กราฟนี้ก็ได้เราทำครั้งเดียวไม่ได้ทำบ่อย แต่ถ้าบางคนทำบ่อยๆจะมานั่งเปิดกราฟขีดไปขีดมาใช้สองรอบยับหมดแล้ว ใช่ไหม แต่มีกะยิ่งกว่านั้นอีก สำหรับบางครั้งวิศวกรไปหน้างานเนาะไอ้นี่ก็ไม่ได้พกไปไอ้นี่ก็ไม่ได้พกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเร็วๆบางครั้งเออไปประเมินเร็วๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ถามว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน สังเกตว่าค่าสูงมันอยู่ที่ แปดจุดเก้า เนาะ ค่าต่ำ ศูนย์จุดแปด ดังนั้นผมกะไว้ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คืออย่างน้อยถ้าเราใช้ท่อนิ้วครึ่งขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ cover แน่นอน ซึ่งปกติแล้วท่อหนึ่งนิ้วท่อหนึ่งกับสี่เราไม่ค่อยใช้หรอก แนะนำวิธีไหนละเอียดสุดคำนวณแต่ว่าผมไม่ได้สอนแล้วกันเนาะไม่ยากไป ตารางรองลงมาอันนี้รองลงมาอันนี้แย่สุด แล้วแต่ใช้วิธี สุดท้ายครับ pressure head เนาะ แรงดันที่หัวจ่ายน้ำต้องการในการทำงาน ผู้ผลิตที่ดีควรมีบอก หนึ่ง ถึง สามบาร์อยู่ตรงนี้ ผู้ผลิตบางอันไม่มี มี guideline ไว้ตรงนี้นะครับ หัวน้ำหยดใช้แรงดัน ไม่เกินหนึ่งบาร์ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งบาร์ มินิสปริงเกอร์ตัวเล็กๆครับใช้ประมาณหนึ่งบาร์ถึงสามบาร์หรือประมาณประมาณบาร์หนึ่งบาร์บาร์ครึ่งแถวนี้ครับ Impact Sprinkler หัวที่มันตีอ่ะเป็นไง ใช้แรงดันอย่างน้อย สองจุดห้า บาร์ Big Gun หัวที่มันยิงไกลๆครับ ใช้อย่างน้อยสามบาร์ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ มันจะมีเขียนว่ารัศมีเนาะ รัศมีหนึ่งเมตรถึง สองจุดห้า เมตร ในกรณีนี้ผมอยากให้มันยิงแคบๆหน่อย เดี๋ยวยากขึ้นเยอะ ผมก็เลยใช้แรงดันแค่หนึ่งบาร์นะครับ แรงดันใช้งานหนึ่งบาร์เท่ากับ สิบเมตร ใช่ไหม เอาสามอย่างมารวมกันนะ ห้าเมตร static head ห้าจุดสี่ เมตร friction head สิบ เมตร pressure head รวมกันเป็น ยี่สิบจุดสี่ เมตร นี่คือแรงดันรวมทั้งสามอย่างมารวมกัน ทีนี้ผมต้องบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราคำนวณ friction head จากท่อส่งใช่ไหม แต่ต้องบอกว่าความจริงแล้วนะครับ ในทุกช่วงท่อเนี่ย หรือท่อแขนงท่อรองประธานนะครับ มันเกิดแรงดันตกหมดเลย เพียงแต่ว่ามันคำนวณยาก ก็เลยไม่ได้สอนแล้วนะเนาะ ผมขอให้พี่ๆบวกไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือใครอยากศึกษาเพิ่มเติม เดี๋ยวผมส่งเอกสารให้ ถามว่าทำไมมันถึงคำนวณยาก เราจินตนาการเนาะว่า ตามตามที่เราใช้กราฟเมื่อกี้ครับ มันจะต้องมี เราจะต้องมีเส้นล่างที่เป็น อัตราการไหลใช่ไหม อ่ะ อันเนี้ยที่เราใช้ที่เราใช้กำหนดด้านล่างเป็นอัตราการไหลเนาะ แต่ในท่อแขนงท่อรองประธานสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีน้ำมา เราแบ่งเป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่เงี้ยเนาะ น้ำมาอาจจะสิบคิว ทางนี้มาสิบคิวเนาะ อันนี้ไป สองจุดห้า อันนี้เหลือ เจ็ดจุดห้า ใช่ไหม อันนี้ไป สองจุดห้า อันนี้เหลือ ห้า ใช่ไหม อันนี้ไป สองจุดห้า อันนี้เหลือ สองจุดห้า ใช่ไหม เราจะต้องคำนวณแยกช่วงครับ เยอะไหม มันยาก ก็เลยเผื่อไปว่าง่ายดี เผื่อไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเอา ยี่สิบจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสอง เนาะ กลายเป็น ยี่สิบสี่จุดสี่แปด เมตร นี่คือค่าแรงดันที่เราเอาไปเลือกปั๊ม สองข้อมูลนะครับที่เราจะใช้เลือกปั๊ม อัตราการไหล สิบเจ็ดจุดห้า คิว เฮดแรงดัน ยี่สิบสี่จุดสี่แปด เมตร สองข้อมูลนี้ข้อมูลสำคัญที่เราจะต้องหามาให้ได้ วิธีการหาก็ตามนี้แหละ เสร็จแล้วจำกราฟนี้เมื่อเช้าได้ไหมเอ่ย performance curve เนาะ Format curve นะครับ แต่ละเส้นเห็นมีเส้นเนาะ วี ซี สามร้อย วี ซี สองร้อย plus วี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ คือปั๊มแต่ละตัว ในในตัวอย่างนี้มีอยู่สามตัว นะครับ วิธีใช้คือ อัตราการไหลเหมือนเดิมเนาะแกนนอนมันอัตราการไหล สิบเจ็ดจุดห้า คิว สิบ คิว อยู่นี่ สิบห้า สิบเจ็ดจุดห้า ก็คือระหว่าง สิบห้า ถึง ยี่สิบ เนาะกากบาทไว้ แรงดัน ยี่สิบสี่จุดสี่แปด เนาะ อ่า สิบหก อันนี้มันมันแบ่งงงๆนิดนึงอันนี้แปดช่องละสี่นะครับ สิบสี่จุดสี่แปด ก็คือประมาณนี้ ขีดไว้ ลากมาทางขวา เจอกันตรงนี้ อันนี้ลากขึ้นบน เจอกันตรงนี้ ใช้จุดนี้เลือกปั๊ม ไม่ไม่เลือกตามแรง ไม่เลือกตามหน้านะ เลือกปั๊มตามจุดทำงานครับ ตัวไหนดี เอาตัวไหนดี ตัวไหนดี สามร้อย สองร้อย ร้อยห้าสิบ ตัวไหนดี เอาสามร้อยเนาะ
สามร้อย
เออ เอาสามร้อยเนาะ ร้อยห้าสิบทำงานได้ไหม น้ำมันได้นะ แต่แรงดันจะเหลือแค่นี้ อ่า
ได้ยัง
มันอาจจะ ไปไม่ถึง ปลาย มันอาจจะไม่ออก หรือมันอาจจะเบากว่าที่คิด แล้วแต่เอฟเฟกต์เนาะ แต่ถ้าเราไปเลือกตัวที่ใหญ่ขึ้นอย่างเนี้ย เราใช้สามแรงนะครับ น้ำมันก็จะอาจจะแรงกว่าที่คิดนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร เราก็หลีวาล์วถ้ามันรู้สึกมันแรงไป เราก็หลีวาล์วได้ แต่ถ้าเลือกมาขาดแต่แรกเนี่ยเร่งยากแล้ว นึกออกครับ เราก็เลือกปั๊มเป็น วี ซี สามร้อย ก็คือเว้น สามแรงม้า อันนี้คือตัวอย่างยี่ห้อหนึ่งเนาะเราลองดูของ ของดูของอีบาร่าบ้าง บางครั้งถ้าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ๆ เขาจะมีปั๊มหลายซีรีส์เนาะ หลายขนาดเนี่ยตามเนี้ย เวลาให้เราเลือกก็คือเอา สิบเจ็ดจุดห้า แล้วแถวนี้ ลากขึ้นไป เราใช้อยากได้แรงดันประมาณ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม อันนี้ สามสิบ ยี่สิบห้าแถวนี้นะก็จะเป็น ลาก สิบเจ็ดจุดห้า มา เจอตรงนี้ แถวๆนี้ เราก็เนี่ยครับ เราก็เลือกตัวนี้มา สามสิบขีดหนึ่งหกศูนย์ทับสองจุดสอง สองจุดสองคือ สองจุดสอง กิโลวัตต์ เท่ากับ สาม แรงม้า โอเคไหม ก็ขนาดพอๆกันใช่ไหม ขนาดพอกับเว้นตรงเมื่อกี้นี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค เข้าใจการเลือกปั๊มกันเนาะ สองหัวข้อสำคัญในการออกแบบระบบน้ำคือหนึ่งเลือกขนาดท่อ เลือกจากตาราง สองเลือกขนาดปั๊ม เลือกจากกราฟ performance curve ทุกคนทำเป็นแล้วเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถัดมา มาดูว่าเราต้องเปิดน้ำกี่นาที นะครับ เราคำนวณไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วเนาะว่าแปลงฝรั่ง ขนาดห้าไร่เนี่ยใช้น้ำทั้งหมดอ่ะสี่สิบแปดคิวต่อวัน แต่ผมแบ่งครึ่งเนาะแสดงว่าฝั่งนี้ต้องการยี่สิบสี่ ฝั่งนี้ต้องการยี่สิบสี่นะครับก็คือเนี่ยสี่สิบแปดหารสองฝั่งนี้ยี่สิบสี่ฝั่งนี้ยี่สิบสี่ ถ้าอยากรู้ว่าต้องเปิดน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงก็คือเอายี่สิบสี่ไปหารปริมาณน้ำที่จ่ายในแต่ละแปลงครับ จ่าย สิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหม น้ำก็ไหล หนึ่งร้อย ไอ้สิบหนึ่งจุดสามห้าชั่วโมงกี่นาที หนึ่งจุดสามห้าชั่วโมงกี่นาที เอาไปคูณหกสิบเนาะมันจะได้จะได้
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที
อ่า หนึ่งจุดสามห้าคูณหกสิบ แปดสิบนาทีก็คือชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาที ระวังนิดนึงเนาะสามห้าเนี่ยมันไม่ใช่ครึ่งมันไม่ใช่สามสิบห้านาทีนะ มันเป็น มันเป็นฐานสิบอะนึกออกปะแต่แต่นาทีมันคือรอบมันนับจุดหกสิบอะอ่ายังไม่ใช่นะระวังเนาะ
หกสิบ
เออ
สำหรับสำหรับ อุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับการออกแบบระบบน้ำนะ เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแปลงเปิดใหม่สี่เหลี่ยมพอดีเป๊ะเลยแต่ของจริงมันไม่ใช่แบบนั้น แนะนำง่ายสุดก็คือวาดเอาแต่ในตัวอย่างนี้นะครับ เขาก็ทำการวาดเนาะว่า เคมีต้นอยู่ตรงนี้หนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้นรวมกันข้างละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบใช่ไหม
เหมือนทุเรียนเลยอ่ะ
อ่าสิบปลูกซ้ายขวาเดินท่อแขนงลงมาตรงกลางยิงซ้ายยิงขวายิงซ้ายยิงขวานั่นแปลว่าท่อเส้นนี้รองรับน้ำอยู่ยี่สิบต้นใช่ไหม เส้นนี้รับน้ำแค่หนึ่งสองสามสี่สี่ต้น เส้น เส้นนี้รับน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบต้น เราก็ไปดูว่าหัวจ่ายแต่ละหัวเนี่ย กี่ลิตร อาจจะหัวละ หัวละหัวละสองร้อยลิตรก็ได้ สมมติหัวละสองร้อยเนาะ มีทั้งหมดสิบหัวก็คือ สองพันลิตรใช่ไหม
ตอนลิตร
ใช่ไหมสองพันลิตร ก็เอาสองพันนี้ไปเลือกขนาดท่อ เท่าไหร่จำได้ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะยี่สิบห้ามิล ลองดู จะเอาสองพันลิตรเนาะ ประมาณนี้ สองพันลิตรคือสองคิวใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้หนึ่งคิวยังไม่ได้
ยี่ห้าพอดีอาจารย์
เราก็ต้องใช้ยี่สิบห้ามิล
ยี่ห้าพอดีอาจารย์
เออเอา โอเคนะ
ยี่ห้าพอดีเลย
นี่คือวิธีเลือก คำถามคือคิดว่า เราจะเลือกแบบอันนี้ยี่สิบห้าอันนี้ ยี่สิบอันนี้สามสิบสองไหม บางทีเราก็เลือกอันที่ยาวที่สุดมาอันเดียวเราก็ใช้ทั้งหมดได้นะเพราะว่าเราเพราะว่ามันใช้ใหญ่กว่าได้ไม่งั้นเราต้องซื้อหลายขนาด มันจะลำบากชีวิตอยู่นิดนึงถ้าเราซื้อหลายขนาดเราอาจจะดูอันที่มันดูดูเยอะสุดอะอย่างเนี้ยดูเยอะสุดใช่ไหม อันนี้แสดงว่านี่ใช้ สี่พัน ลิตรใช่ไหมครับ หัวยี่สิบหัวหัวละสองร้อยก็จะเป็น สี่พัน ลิตรเนาะหรือสี่คิวใช่ไหม อ่าสี่คิวเนี่ยก็น่าจะประมาณนิ้วหนึ่ง เอ้ยต้องนิ้วหนึ่งกับสี่
หนึ่งสี่หนึ่งสี่อาจารย์
สี่สิบมิล อ่า แต่ถ้ามันขึ้นไปสอง step มันเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาแบ่งกรุ๊ปอะครับกรุ๊ปนี้ท่อเล็กกรุ๊ปนี้ท่อใหญ่ลองดูว่าอันไหนมันคุ้มค่ากระเป๋าตังค์มากกว่ากัน นะท่านเนาะ
ถ้าปัดเป็นนิ้วครึ่งใช่ไหมครับ
ก็ได้แต่ว่ามันก็จะแพงขึ้น
ไม่มันให้ให้ให้ต่อการหนาว
ได้ได้ ใหญ่ใหญ่ขึ้นได้อย่าลดลงก็พอ
เพราะเพราะว่าบางทีร้านทั่วไปไม่มี
ถ้าเป็นไปได้พยายามกรุ๊ปอ่ะ ถ้าผมดูอย่างเงี้ยก็คือไอ้อันฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งนี้เนาะ อาจจะใช้ ยี่สิบห้ามิล อันนี้มันท่อยาวเนาะ ฝั่งนี้ท่อยาวอาจจะใช้ สี่สิบมิล ก็จะมีสองกรุ๊ปไม่ต้องมียี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบเยอะแยะไปหมดอย่าไปทำแบบนั้นเนาะมันเหนื่อยทีหลังนะครับ ทีนี้เราผมมีการออกแบบระบบน้ำนะครับถ้าจะวาดให้ได้มีประสิทธิภาพผมมีแอปพลิเคชันที่แนะนำใช้สองอันอันแรก Link Map นะครับ
อืม
เคยใช้เนาะ
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยไม่เป็นไรลองเปิด ลองโหลดดูครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะคล้ายๆกับ Google Map นี่แหละ สำหรับใครใช้ Google Map นะครับ เราใช้มันวัดระยะได้สมมุติเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านพี่พงษ์ตอนนี้ ช้านิดนึงนะครับ เราสามารถ นะครับคลิกขวา แล้วเลือกคำว่า measure distance ได้ มันจะมามาให้จุดหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ กำหนดจุดไปสังเกตเนาะเขาบอกความยาวมา หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่เมตรใช่ไหมครับ จุดที่สองอันนี้คือความยาวรวมเนาะ เป็นสองร้อยสามสิบห้าเมตร
อ๋อ ที่ขวา
ลงมาสามร้อยห้าสิบสองเมตรถ้าเรามาบรรจบได้มาเป็นตารางเมตร เดี๋ยวนะ แอปลิงใช้คล้ายๆกันเนาะลองลองศึกษาดูนะครับ ปะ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 อีกอันหนึ่งที่จะดีกว่าคือ Google Earth Google Earth เดี๋ยวนี้มันเป็นเว็บแอปนะครับเราสามารถกดได้ อันนี้ได้เลยเนาะ
ตั๊กแตนจากพ่ออยู่ อันนั้นนะตั๊กแตนจากพ่ออยู่โอ้ขึ้นจากได้เลย เจอเจอเจอ
ใครใช้คอมพิวเตอร์ ก็จะง่ายหน่อยแต่ถ้าเป็นมือถืออาจจะเป็นลิงก์อาจจะง่ายกว่า Google Earth นะครับ
เดี๋ยววันจันทร์เราไปส่งหนังสือจดหมาย ส่งผู้ส่งเจ้า
มาสาบานผม
ไปติดต่อ
เราสามารถใช้ตรงนี้ครับ Measure Distance and Area นะครับ เราก็เหมือนกันเนาะมาจุด ร้อยเมตรใช่ไหม ง่ายไหม ไม่ยากเนาะใช้ดาวเทียมเอา
โอ้คำนวณเรียบร้อย
เดี๋ยวเราพื้นที่เดี๋ยวมันจะคำนวณพื้นที่มาให้เดี๋ยวใช้เวลานิดนึง
ไม่ต้องไปที่เพลงใช่ไหมอาจารย์แบบนี้
อะไรนะครับ
ไม่ต้องไปที่เพลง
ใช่ไม่ต้องไปที่แปลง นั่งนั่งดูอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ แต่ว่าเออทำไมมันไม่ขึ้นมาบางทีมันใช้เวลาในการคำนวณประมาณนึงถ้าเป็น Google Earth
เราไปยึดเลย
เนี่ย ขึ้นแล้ว
คือ
อ๋อต้องต้อง scroll ต้อง scroll ครับ พื้นที่อย่างนี้นะครับก็คือมีความยาว perimeter คือความยาวเส้นรอบรูปเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร แต่ area หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ก็ประมาณหกไร่กว่าประมาณนี้
โอ้ดู
เห็นภาพเนาะ อีกอันหนึ่งที่จะแนะนำคืออย่าลืมเนาะเราต้องวัดความสูงด้วย ว่าผิวน้ำเทียบกับแปลงมันสูงห่างกันเท่าไหร่ มีแอปหนึ่งถ้าเป็น Android เนาะใครใช้ Android โหลดตัวนี้มานะครับชื่อ Altimeter สำหรับ iPhone พอดีผมไม่ได้ใช้ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันควรจะใช้แอปอะไร
ถ้าว่าไม่รู้ที่มันวัดง่าย
แต่ถ้าเดี๋ยวเป็นไปได้เดี๋ยวผมลองหาให้
เวอร์เวอร์
ในโทรศัพท์เรา
นี่ โอน
มันจะมี
ไอ้นี่วัด
เซ็นเซอร์ตัวหนึ่งชื่อบารอมิเตอร์รู้จักเนาะเป็นเซ็นเซอร์วัด
ไม่ผมทำงาน
ความกดอากาศ ความกดอากาศที่ต่ำจะเยอะกว่าที่สูงเนาะ
ให้มันไว้ของได้ ต้องดูเรา
แต่ปัญหาคือบางโทรศัพท์บางรุ่นมันไม่มีครับอาจจะอาจจะวัดไม่ได้ เวลาเราเปิดแอปมานะครับ มันจะ มันจะมีแถบตรงนี้ให้เลือก มันจะเลือกได้ว่าเราจะวัดความสูงจาก จี พี เอส หรือจากบารอมิเตอร์ อย่างตอนนี้นะครับผมบารอมิเตอร์ผมวัดได้ว่าผมมาอยู่สูง สามสิบสอง เมตรเหนือระดับน้ำทะเล มีแรงดันอากาศอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรไม่รู้ปาสคาลทุกอย่างครับถ้าเรา ยกมือถือขึ้นอาจจะเห็นความสูงหน่อยๆนะครับค่าแรงดันอากาศมันก็จะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นสามสิบสามเห็นไหม ตอนผมนั่ง สามสิบสอง ขึ้น สามสิบสามเห็นภาพไหมวิธีใช้คือผมก็จะเดินมาขอบบ่อ ริมผิวน้ำเนาะอาจจะน้ำจะอยู่ตรงนี้แหละก็วัดดูตอนนี้เท่าไหร่ แต่เราก็เดิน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 ไปที่แปลง แล้วก็กดวัดทีนึง ว่ามันเท่าไหร่สิ่งที่เราอยากได้คือความแตกต่าง เห็นภาพไหมเออเพราะเราอยากได้ static head ไอ้นี่คือวิธีวัด ถ้าเราใช้ จี พี เอส นะครับ มันจะวัดละเอียดไม่ได้อย่างเนี้ย จี พี เอส อยู่นะครับอันนี้คือ จี พี เอส บอกว่าแปดเมตร ตรงเนี้ยแปดเมตรต่อให้ผมขึ้นไปบนหลังคาบ้านพี่พงศ์ก็ยังแปดเมตรเหมือนเดิม เพราะ จี พี เอส มันเป็นค่า fix ที่โดนไอ้ที่ดาวเทียมมันถ่ายมามันจะหาค่าละเอียดไม่ค่อยได้ ถ้าใครใช้ iPhone ลองหาแอปที่มันใช้บารอมิเตอร์ในการวัดเนาะดูเนาะ ตรงนี้ก็พอดีไม่มี iPhone ก็เลยไม่รู้จะเอาตัวไหนมาให้ดูเหมือนกัน
มีป่ะ มี
มีอันนึงที่ผมหาให้ทีมงานผมส่งให้
ของไอโฟน
ไม่ใช่ แล้วไอ้การ์ตูน การ์ตูน การ์ตูน โอ วี โอ
ได้ครับ